สวัสดีค่ะ นี่เราตัดผมใหม่แล้วใช่ไหมคะ แล้วก็มาเปลี่ยนเทรนด์การแต่งหน้าใหม่ด้วยนะคะ วันนี้เราจะแต่งแบบ คิ้วตั้งๆนะคะ อันนี้คือมัสคาร่าปัดคิ้ว รู้สึกว่ามันจะหนามาก เดี๋ยวฟ้าจะมาปัดคิ้วให้มันตั้งๆ ลูกค้านี่มันเป็นก้อนไม่โอเคเลยเนาะ แต่อันนี้ของยี่ห้อ Beauty Buffet นะก็แพงอยู่ นี่ค่ะ ฟ้าจะแบบ ทำคิ้วตั้งๆอย่างนี้ เป็นเหมือนฝรั่งอะฝรั่งลาว มันจะเป็นก้อนอะ เดี๋ยวเราต้องเก็บรายละเอียดก่อน จ้า มันเป็นก้อนนะแต่ว่าเราต้องเก็บรายละเอียดมันนิดหนึ่งนะ เดี๋ยวมันจะไม่สวย อันนี้คือ เหมือนเด็ก เพิ่งแบบว่าหัดเรียนแต่งหน้ายังไงไม่รู้อะ เนาะ ไม่ได้แต่งหน้านานหลายปีแล้วเนาะ อันนี้ฟ้าจะแบบ นี่ยังไม่ได้กรีดตานะจ๊ะ ปัดแก้ม ปัดโหนก อันนี้ใส่ไฮไลท์หน่อย ใส่ไฮไลท์หน่อย เอาจมูกพุ่งๆหน่อย เอาปากกระจับหน่อย นะ ทีนี้เหลือกรีดตากรีดอายไลเนอร์นะ คิ้วตั้งแล้วเนาะ คิ้วตั้งแล้วโอเค ได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวเก็บรายละเอียดนิดนึง นี่นะคะ จมูกโอ้ตาแม่หลุดจมูกพุ่งๆ อ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จกันดีกว่า เดี๋ยวค่อยดูอีกรอบหนึ่งเป็นยังไง โอเคเนาะ